ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายเมดสมองสุบอนครับมื้อนี้ กินอยากกินข้าวปุ้นอีกแล้ว เฮ็ดเอง สามเข่งครับ อันนี้คือเข่งแรก ซื้อมาสามเข่ง <coughs> ปี ทั่ว มื้อนี้น้ำยาปลาดุกมื้อนี้นะ เฮ็ดเอง นวดลงไป อืม กินข้าวปุ้นนี่ต้องใส่น้ำหลายๆ หนึ่งจะแซ่บ
แซ่บ
อืม การันตีในความแซ่บอีหลี เฮ็ดเองครับ
กินสองเทื่อยันแต่เขาบ่เชื่อ แสดงว่าบ่เฮ็ดเองบอกสองเทื่อ
<laughs> เอาก็เฮ็ดเองอีหลี
แสดงว่าบ่แม่นเฮ็ดเองครับเฮ็ดเองครับ
โน ถ้าบ่เฮ็ดเองนี่สิ
แล้วบอกสองเทื่อเนาะ
กินได้ถ้วยเดียว อะไรก็
บอกสองเทื่อแล้ววะ
บอกเพื่อเดียวแล้วก็แล้วมันบ่
เออ
อืม
สิย้ำคักแท้
เอาที่จันกระเจ้ากำลังฟังพอกฟังเพลงอยู่ เอามันเว้าหยังว่าว่างั้นว่าบ่ได้ยินจังซี่แหม
แล้วสิคอเองดอก
ขออนุญาตใส่มือครับ คลุกเข้าให้มันเข้ากันก่อน อืม มื้อนี้วันพระเฮาก็บ่ได้ฆ่าปลา เฮาปลาที่เขาเจ้าหั่นแล้วนะ ปลาดุกนั่น
ก็ได้พาจะกินกับบาเหมือนกันนั่นแหละแต่กิน
ว้าย
อืม ค่าทำกัน
เพิ่นฆ่าแล้วบ่ได้ไปสั่งฆ่า ทับมาทำโมอยู่เด้อพี่น้อง นะ
เดี๋ยวเบอร์ที่ใครสไลด์ที่ต้องแกงขึ้นมา
เอาหันไปหาคุณพี่นะ <laughs> โอเค จวดไป ว่าอะไร มันสิเย็น
ลาบไก่ ลาบไก่ไข่ต้ม ตำรวจจะสั่งไหนก็ยาก สั่งบ้านใส่ใส่ สั่งเขาติดที่หลังเลย
บ่มีไผเลี้ยงไอติมอีกบ่เนาะมื้อนี้มื้อเนาะ
จะกินหรือเปล่าล่ะ
<laughs>
จะกินหรือเปล่า เรียกเลย
บ่คนนั้นน่ะคนที่ทำกับข้าวอยู่นั่นแหม
กินกินหวา จะเลี้ยงปีใหม่เนี่ยยังไม่ได้เลี้ยงปีใหม่ก็จะได้ไอติมนั่นแหละคนละอัน
น้อยน่ะเหรอไม่กินหรอกที่ของภาษี ของเฮียเจ้าของรถพ่วงเนาะ แล้วก็เอาน้ำมันมาเทในหม้อ
อากาศหนาวหนาวพี่น้อง
มีตัวบ่ได้หนาว
<laughs>
อีหลี
ไปอาบน้ำแข่งกันบ่ล่ะ
บ่ได้ อาบแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้ว แล้วกลางคืนบ่อาบไปค่ะ แต่ตอนเช้าน่ะสู้ตาย ไม่ได้อาบตา หน่อยจะใส่ขยะอยู่กทมแม่ขึ้นเป็นยี่สิบสองแล้วบ่จัก เอาเอาน้ำมาผักนะ ผัก ไม่ใส่ใส่เลย
ได้ไปแค่สามกล่อง
แล้วมันจะเยอะไปมันจะแฉะยายจะผัด
นะแมวแล้วไม่ผัดทีเดียวเลยล่ะ
ไม่เอา ไม่อร่อยถ้าติดใจที่อร่อย แต่ถ้าเขาไม่ใส่อีกแล้วหนูว่าเห็นเครื่องปรุง
ที่น่าจะได้ทำที่นั่นอีกแล้ว
นะ
ที่นั่นอีก
ยายบอกว่ามึงอะทำอะไรก็ไม่อร่อย ในร้านไหนอะไรก็ครบทุกอย่าง ให้หมดทุกอย่าง ก็ของว่าละเอียดกินก็ให้เลย ป้ากินข้าวแล้วบอก เนี่ยกินลาบไก่เนี่ยแซ่บแซ่บ
ไม่เนี่ยป้าจะกินขนมจีน
ป้าไม่กินหรอกว่ามันเหม็นคาวเหม็นน้ำปลาร้า
<laughs> คุณพี่ คือจุกใช่ปะ
เนี่ยก็
คือจุกอกใช่ปะ
เอาปล่อยลงไปจุกอ่ะ
เหม็นป้าเหม็นเหม็นมากหนูเราแทบจะอ้วกเลยอ่ะเหม็นน้ำปลาร้ากินไม่ได้หรอกป้าน่ะ เอาไว้ให้ขาวกิน
ไม่ไม่กินมาวัดนั่นน่ะ ขึ้นกินก่อนนะไม่กินก่อนไปมา
ปีพี่น้อง เขาต้องหั่นใส่มะนาวแล้วก็เกลือหน่อยนึงมันก็สิขาว มันบ่แหลก ให้เบิ่งน้ำข้าวปุ้นก่อน นี่ เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเอง ข้นแห้ง ผ่านไปแล้วเข่งหนึ่ง เข่งที่สอง
ว่าเรื่องอะไร มันชอบกิน
หนึ่งจับ
เมื่อเช้าอะโคตรสวยเลย
สองจับ
ป้าซื้อมากล่องเท่าไหร่
สามจับ สี่จับ
เมื่อเช้าอะสวยมากเลยโลสองร้อย
ห้าจับ หกจับ <laughs> เจ็ดจับ อืม เจ็ดจับแล้วเจ็ดจับแล้ว แปดจับ เก้าจับพอดีพี่น้อง อืม ซอบซอบ หวดลงไป
จบแล้วเหรอมาดู แค่นั้นแหละไม่ให้ดูมันเป็นเองแค่นั้นก็มันตัดไป
อยากไปกิน
คือเก่าพี่น้อง คลุกเข้าให้มันเข้ากัน ปาดน้ำแหม สองเข่งน้อยแล้วได้นี่เด้เก้า เข่งแรกบ่ได้นับว่าจับจับแต่เข่งที่สองนี่เก้าจับ สะระแหน่ก็มีอยู่ กะหล่ำปีก็มีอยู่ บ่มัก อยากบ่พี่น้อง อยากไปเฮ็ดกินซะ พี่น้องสิว่าบ่อยากดอก เอามือจับกินจังซั่นผู้ใดสิอยากสิว่าเนาะ กินข้าวปุ้นต้องเอามือจับ กินแบบผู้ดีบ่ได้ เฮาบ่แม่นผู้ดี อืมสงสัยมันเข้ากันแล้วแหละ
มันจะมีดูยอดไลค์อ่ะ
อืม
ตั้งแต่ผมทำคอนเทนต์แบบเนี้ยตั้งแต่คลิปแรกๆเลยคลิปแรกๆผมทำคอนเทนต์แบบนี้
โอเคครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ ขอให้ความสุขจงมีแก่ทุกท่านครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ